We ready? All right, let's go.
การเสพดนตรีของที่เมืองไทยกับเมืองนอกจะไม่เหมือนกัน เราเป็นวงร็อกนะครับ แล้วเราขาย performance และขายโชว์ ซึ่งที่เมืองนอกเขาเสพเรื่อง performance เรื่องโชว์มากกว่า ที่เมืองไทยผมสังเกตว่าแบบบอกว่าเราอาจจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนเด็กๆว่าต้องทำงาน หาเงิน you know like a normal life cycle อย่างนั้น จนคนไม่ได้มีเวลามาเสพศิลปะ ดนตรีของที่เมืองไทยผมก็เลยมองว่ามันก็แค่เป็นการเปิดแผ่นแล้วฟัง anything that's on you know radio hit on repeat single สวัสดีครับ พวกเราวง Defying Decay ถ้าเกิดให้นิยามเพลงของวง Defying Decay ผมก็รู้สึกว่ามันเป็น alternative metal I'd say ก็หนักนะครับ แต่ก็ยังมีความแบบฟังรู้เรื่อง อาจจะเป็น feel แบบเหมือนกับบอกว่าคนอยากร้องเพลงป๊อปแต่ร้องไม่เพราะต้องมาแหกปากนิดนึง
จุดประสงค์หนึ่งของของของการเล่นดนตรีก็คืออยากเราอยากขึ้นไปเล่นดนตรีโดยที่ว่ามีคนดูเราเราเราเหนื่อยกับการที่ว่าไปเล่นดนตรีแล้วไม่มีคนดูมามากพอแล้วเรารู้สึกว่าถ้าถ้าเกิดว่ามันไม่มีคนดูแปลว่าคนเขาไม่ get กับเพลงเราแล้วเราจะทำไงให้คนเขา get และเข้าถึงกับเพลงได้มากขึ้นก็การเลือกเอา สัดส่วนของเพลงป๊อปมาใช้มันก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดี
ตอนเพลง Ghost ตอนแต่งมา อันนี้น่าจะเป็นเพลงแรกของวงนะครับที่แต่งมาที่แบบ take turn นะครับแบบเหมือนกับบอกว่า departure จาก sound ที่ปกติมีแต่เพลงหนักๆหรือ metal แล้วอยากจะมาโฟกัสทำเพลงแนว rock หรือที่ฟังรู้เรื่องมากกว่า เป็นเพลงที่แบบร้องเยอะสุดแล้วไม่ได้มีแหกปากเท่าไหร่ เนื้อหามันก็ได้ inspire มาจากอนิเมะเรื่องเอ่อ Your Name อะครับเป็น feel เหมือนกับบอกว่าผมเคยชอบผู้หญิงคนหนึ่งมากใช่ไหมแต่บางทีผมก็รู้สึกบอกว่าผมไม่ได้ชอบตัวเขาแล้ว แต่มันเป็นการชอบ it's the idea of loving someone
สิ่งที่ Defying แตกต่างอีกก็น่าจะเป็นเรื่องของ performance นะครับไอ้คนบ้าๆเจ็ดคนเนี่ยบนเวทีเนี่ยพอมันเล่นอยู่ด้วยกันแล้วแม่งแบบมันเคมีมันตรงกันมากมันจูนกันมาก
คือจุดเด่นของ Defying อะครับมันมี element เยอะครับมันมี เจ็ด คนใช่ป่ะครับด้วยดนตรีอย่างผมเล่น turntable อะพอคนมันเห็นของว่างอะไรอย่างเงี้ยคนจะตาหน้าอ้าวมันคือ Linkin Park เหรอคุณคือ Slipknot เหรอแต่ตอนที่ผมเล่นผมไม่ใช่ทั้งสองอย่างอะผมแบบเป็นในตัวของพวกผมอะไรแบบเนี้ยครับ
ว่าจริงๆแล้วมันคนมันอาจจะมองว่า ว่าว่าเพลงแนวนี้มันจะต้องป่าเถื่อนนะด้วยคำร้องด้วยการใช้ภาษาหรือว่าจริง ๆ แล้วผมว่ามันเป็นมันมันเป็นแค่อะไรในใจที่เราอยากบอกมากกว่า แต่ถ้าถามว่าในชีวิต
แค่ part หนึ่งของตัว
ใช่ใช่มันแต่ว่าถ้าเราระบายออกได้แค่เนี้ยคือกูเล่นดนตรีอ่ะกูก็แสดงออกด้วยความป่าเถื่อนได้แค่ดนตรีว่ะแต่ถ้าพูดถึงว่าเราอยู่ดีๆเราจะชีวิตประจำวันเราจะไปเดินเอากีตาร์ไปเฟี้ยงใส่ใครกันใช่ป่ะมันก็ไม่ใช่ผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่ area เนี้ยมันคือพื้นที่ของเรามากกว่าเราก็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 ทำได้ อันเนี้ยมันคือพื้นที่กูอ่ะกูทำได้แค่นี้มากกว่าอะไรเงี้ย
เพศที่เล่นมาใช่ไหม
ก็มีรัสเซียมีอังกฤษแล้วก็มีญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นฟิลิปปินส์แล้วก็
ฟิลิปปินส์แล้วก็มีจีนครับ การเสพดนตรีของที่เมืองไทยกับเมืองนอกจะไม่เหมือนกัน เราเป็นวงร็อกนะครับแล้วเราขาย performance และขายโชว์ คุณอาจจะเคยเห็นบางวงอย่างเช่นยกตัวอย่างวง Nine Inch Nails อาจจะไม่ค่อยมีคนฟังเพลงเขาที่เป็นอัลบั้มแต่มีแต่คนไปดูคอนเสิร์ตแล้วพอเขาเล่นคอนเสิร์ตขายขายดีมากเลยนึกออกไหมครับเพราะว่ามันขาย performance ซึ่งที่เมืองนอกอ่ะเขาเสพเรื่อง performance เรื่องโชว์มากกว่า ที่เมืองไทยผมสังเกตว่าแบบเหมือนกับบอกว่าเราอาจจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนเด็กๆว่าต้องทำงานหาเงิน you know like a normal life cycle อย่างนั้น จนคนไม่ได้มีเวลามาเสพศิลปะ การดนตรีของที่เมืองไทยผมก็เลยมองว่ามันก็แค่เป็นการเปิดแผ่นแล้วฟัง anything that's on you know radio hit on repeat single คนจะไม่ค่อยมาสนอย่างนั้น
เวลาเล่นต่างประเทศมัน คนดูมันจะเหมือนมันจะเหมือนโหยหาพวกเราอ่ะมันจะดูแบบมันจะเอายังวะมันจะขึ้นหรือยังอะไรเงี้ยกรี๊ดกราดมันแบบเล่นอย่างมันให้เกียรติในการดูแบบมันยืนดูกันแบบไม่ไปไหนเลยอ่ะในขณะที่เราตั้งเครื่องเขาก็มายืนรอพวกเราแล้วอ่ะ
เป้าหมายหลักเลยคือผมอะอยากจะเป็นวงเอ่อแรกจากเอ่อ Thailand ที่สามารถไปทัวร์ต่างประเทศได้ แล้วไปเล่นคอนเสิร์ต แล้วมีฝรั่งมาดู แล้วมีaudience เป็นทั้งโลกอะครับ เพราะว่าแบบเหมือนกับบอกว่า we could see วงดังๆ จากค่ายใหญ่จากประเทศไทยเขาก็มีทัวร์ต่างประเทศ แต่ถ้าเกิดไปทัวร์ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบเหมือนกับเออเด็ก university student คนไทยมาดูอะไรอย่างเดียวนึกออกไหมครับ แต่ว่าตอนที่วงผมไปเล่นอ่ะผมไปเล่นให้คน local ที่นั่นดู แล้วก็อยากจะเป็นวงที่แบบโตได้ on an international scale เพราะผมมั่นใจว่า I'm, I believe we have what it takes, yeah. อยากให้คนจำได้แบบว่าเป็นวงที่ยกระดับ standard อยากทำให้คนอื่นเห็นนะครับบอกว่าวงไทย
คนไทยก็
ก็ทำได้ แล้วก็มีคนรุ่นใหม่แบบเหมือนยอมที่จะลงทุนมากขึ้นเพื่อทำให้มัน success ประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะ วงเรายังทำได้เลย
ผมผมเชื่อว่าถ้าวงเราทำได้อะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้
แล้วแล้วซึ่งเร็วๆนี้ที่เราจะไปทัวร์อเมริกากัน แล้วก็มีแผนว่าจะรวมเพลงของวงเพื่อนๆ พี่ๆ ของเราในประเทศไทยครับไปส่งต่อให้กับที่ต่างประเทศด้วย
ถ้าอยากจะทำให้วงเจ๋งอ่ะเราแบบเหมือนกับบอกว่า there's no limit นึกออกมาอย่าเอาเหมือนกับอะไรใกล้ๆตัวเป็น standard เทียบนึกออกมาเพราะว่าเหมือนบทเรียนอันแรกเลยของวงของผมที่ผมรู้สึกว่าได้เลยคือผมไปเล่นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่เมืองนอกอ่ะเมืองนอกอ่ะ standard มันคนละเรื่องกับประเทศไทยนะครับมันคนละเรื่องเลยครับมันมันไม่เหมือนกันเลยเหมือนกับวงที่ดีที่สุดในประเทศก็อาจจะเทียบเท่าวงที่ห่วยที่สุดของต่างประเทศไม่ได้แล้วอะนึกออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้ว่ามันคนละ standard there's no limit นึกออกมาต้องฝึกไปเรื่อยๆ
คิดง่ายๆเลยก็ได้ถ้าเกิดอยากจะอยากจะทำสิ่งนี้คือหนึ่งหนึ่งเลยคือต้องต้องเชื่อเชื่อก่อนว่าตัวเองทำได้ ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่าคุณทำได้ก็แค่นี้คุณก็ทำไม่ได้แล้ว
อืมคุณยังเชื่อตัวเองไม่ได้เลย
อันนี้อันนี้คือเรื่องง่ายๆเลยที่อยากบอก
เออ
การการเล่าเรื่องของคนรุ่นใหม่อ่ะอาจจะไม่ใช่มุมเดิมที่วงการเพลงเราเคยมีมา สังเกตได้จากการแต่งเพลงแต่งเนื้อร้องการสื่อสารเขามีทัศนคติที่ต่างออกไปจากคนรุ่นก่อนมากๆครับและมีเรื่องเรื่องมากมายที่อยากจะพูดอยากจะสื่อสารกับคนอย่างสังเกตอย่างเพลงสมัยก่อนก็จะมีแค่ไม่กี่เรื่องความรักอกหักสมหวังผิดหวัง แต่ทีนี้มันจะมีประเด็นหลายๆอย่างทัศนคติสังคมของของเด็กรุ่นใหม่ครับที่ที่จะเขียนออกมาและต้องการที่จะบอกให้คนรับรู้
This is the Pong perspective of the new generations.